Rich Dad Poor Dad หรือพ่อสอนลูกรวย เป็นหนังสือขายดีติดอันดับของ New York Times นาน 7 ปี และขายดีอันดับ 3 ในอเมริกา เขียนโดยโรเบิร์ต คิโยซากิ นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาที่ประสบความสำเร็จภายใน 4 ปี จนเขาให้นิยามตัวเองว่ามีอิสรภาพทางการเงิน และหนังสือเล่มนี้ก็ขายดีในประเทศไทยด้วย มาคราวนี้พ่อสอนลูกรวยทั้งสองเล่มได้เลิกปรับปรุงใหม่ตามกระแสเศรษฐกิจโลกที่ยังคงเนื้อหาเสริมทักษะพัฒนาตนเอง โดยโรเบิร์ตได้แบ่งปันประสบการณ์ มุมมอง และแนวคิดที่สามารถเปลี่ยนจากคนตกอับไร้บ้าน กลายเป็นมหาเศรษฐีได้ เช่นเล่มที่ 1 รวบรวมแนวคิดทำอย่างไรให้มีอิสรภาพทางการเงิน โดยชี้ให้เห็นว่าคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน แต่ต้องมีความรู้และมีวินัยทางการเงิน อีกทั้งเปลี่ยนแนวคิดของคนส่วนใหญ่มองบ้านเป็นทรัพย์สิน แต่ที่จริงบ้านคือหนี้สินก้อนโต ส่วนเล่มที่ 2 เป็นการแนะนำให้รู้จักนิยามของเงิน 4 ด้าน เส้นทางสู่อิสรภาพการเงิน
มันต้องทำอะไรล่ะถึงจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้ โรเบิร์ตเขาก็เลยแบ่งคนออกเป็น4กลุ่มนะครับก็คือ 1 ก็คือกลุ่มพนักงานประจำ2ก็คือพวกอาชีพอิสระ 3 คือนักธุรกิจ แล้วก็ 4 คือนักลงทุน แล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้เหมือนที่เล่มหนึ่งบอกนะครับคุณก็ต้องอยู่ในด้าน นักธุรกิจแล้วก็นักลงทุนนะครับอีก 2 ด้านนั้นเนี่ยไม่สามารถให้อิสรภาพทางด้านการเงินได้ แต่ 2 ด้านนี้ B กับ I เนี่ยสามารถให้ได้นะครับ
หนังสือทั้งสองเล่มนี้ได้รับการแปลจากผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการเงินและการลงทุน เช่นนายโอฬาร ภัทรกอบกิจ แฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทย และอาจารย์จักรพงษ์เมธพันธ์ โค้ชการเงินส่วนบุคคล และนักการวางแผนทางการเงิน โดยผู้แปลทั้งสองยอมรับว่าหนังสือพ่อสอนลูกรวย ให้มุมมองทางด้านการเงินที่หลายคนคาดไม่ถึง
เรื่องการสร้างทรัพย์สินกับหนี้สินแยกให้ออกก่อนหนี้สินคือสิ่งทำให้เงินในกระเป๋าเราลดลง เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเราเป็นการเตือนเราเสมอว่าเวลาเราจะใช้จ่ายเงินอะไรเนี่ยดูซิว่าเรากำลังจ่ายกับอะไร ถ้าเราจ่ายกับสิ่งนั้นอย่างเช่น ซื้อรถนะครับรถพอผ่อนรถปุ๊บเนี่ยเราต้องผ่อนทุกเดือนถูกไหมฮะรถก็คือหนี้สิน ทำให้เราจนลงเพราะฉะนั้นโรเบิร์ตบอกว่าถ้าเราไปโฟกัสหรือไปจ่ายเงินให้กับหนี้สินบ่อยๆ เราก็จะจนลงเรื่อยๆ โรเบิร์ตก็ไม่ได้บอกว่าคนเราไม่สามารถซื้อหนี้สินได้ ซื้อได้เหมือนกัน แต่ก่อนจะซื้อหนี้สิน คุณให้เอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อทรัพย์สินก่อน อย่างเช่น อาจจะเอาเงินไปลงทุนสร้างธุรกิจ อาจจะกู้ยืมเงินมาสร้างอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า หรือเอาเงินเก็บเงินออมของเราไปลงทุนในหุ้น พวกนี้เป็นทรัพย์สินทั้งหมด เพราะฉะนั้น เน้นเรื่องของการจ่ายเงินแต่ละครั้ง คุณกำลังจ่ายให้กับทรัพย์สินหรือหนี้สิน
จุดหลักๆเลยนะฮะก็คือจะมองเห็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะมีชีวิตอยู่ แล้วก็อยู่ยังไงให้มีความสุขกับการที่เราจะ ไม่ต้องวนไปวนมาแล้วก็เอ๊ะ ต้นชนเดือนต้นชนเดือนต้นชนเดือนนะเราจะพูดถึงคำว่าอิสรภาพทางการเงินก็คือเรามีเวลามีโอกาส นะจะมองเห็นโอกาสมากมายในชีวิตเราที่ลอยไปลอยมาแล้วเราลืมมองฮะหนังสือเล่มนี้จะเปิดจุดประกายให้เรามาเห็นโอกาส
หัวใจสำคัญของหนังสือพ่อสอนลูกรวยทั้งเล่ม1และเล่มที่2ชี้ให้เห็นว่าคนจนใช้เงินให้จนลงเพราะซื้อหนี้สินแต่คนรวยใช้เงินให้รวยขึ้นคือซื้อสินทรัพย์หนังสือทั้งสองเล่มนี้จึงสรุปวิธีการทำให้คนรวยขึ้นแบบปฏิบัติ